รถบ่มาคนมาค่ะ เกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาหนอมเกี่ยวแล้วค่ะ บอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะเห็นบ่เขายายไล่เต็มที่แล้วค่ะมื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สิบ่แล้วอยู่บ่ อีกแค่หามือข้างหน้าเนาะ <laughs> สิลงเกี่ยวเขาค่ะส่งงานพี่มากจักสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มากค่ะ เบิงทงหน้าค่ะ อ่า บอกว่าผู้ใดสิมาเกี่ยวเขาซอยยายไล่กับมาได้ค่ะ เนาะ <laughs> เป็ดลาบไก่เนาะลาบงัวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไผสิมาก็มาเด้อ <laughs> มื้อนี้แกงไก่ มื้อนี้ได้แกงไก่ขันหมูมาหลายอยากเป็ดลาบไก่เนาะลาบงัวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไผสิมาก็มาเด้อ <laughs> มื้อนี้แกงไก่ มื้อนี้ได้แกงไก่ขันหมูมาหลาย รถบ่มาคนมาค่ะ เกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาหนอมเกี่ยวแล้วค่ะ บอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะเต็มที่แล้วค่ะถ้าบ่ลงมือเกี่ยวถ้ารอตะรถนี่คือสิบ่ได้เข้าดอก เห็นบ่เขายายไล่เต็มที่แล้วค่ะมื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่ สิบ่แล้วอยู่บ่ อีกแค่หามือข้างหน้าเนาะ <laughs> สิลงเกี่ยวเขาค่ะส่งงานพี่มากจักสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มากค่ะ เบิงทงหน้าค่ะ อ่าบอกเสร็จเนาะแมันบ่ บ่เสร็จมื้อนี้ก็ต้องเสร็จมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศ หน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> เห็นบ่เขายายไล่เต็มที่แล้วค่ะมื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่ สิบ่แล้วอยู่บ่ อีกแค่หามือข้างหน้าเนาะ <laughs> เสร็จเนาะแมันบ่ บ่เสร็จมื้อนี้ก็ต้องเสร็จมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศ หน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> แอจัดเลยนะ <laughs> ส่งงานพี่มาก็จึงทำงานค่ะ สังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้วเนาะ เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่บ่ค่ะพี่น้อง เต็มที่แล้วเนาะแล้วอนาคตเนาะว่าได้แล้วมื้อนี้เนาะค่ะ อีกหามือคือสิแล้วอยู่ดอกเนาะ <laughs> รถรถบ่มามื้อนี้เอาแท้แล้วยายไร เสร็จเนาะแม่นบ่ บ่เสร็จมื้อนี้ก็ต้องเสร็จมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศ หน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> แอจัดเลยนะ <laughs> ส่งงานพี่มาก็จึงทำงานค่ะสักกินลาบเป็ดก็จะได้ลาบค่ะ เนาะอยากกินลาบงัวก็จะได้ลาบต่อไป <laughs> เบิ่งเนี่ยเขายายไล่ค่ะล่อรถเนาะนัดไปหนาเรื่อยค่ะ นัดหนาบ่ได้เพราะว่าเขาเฮามันเต็มที่พ่อเกี่ยวแล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะเขายายไล่เต็มที่อีหลีได้บ่ได้เว้าเนาะเขาแกว่าผู้ใดสิมาเกี่ยวเขาซอยยายไล่ก็มาได้ค่ะ เนาะ <laughs> ค่ะ ถ้ารถถ้าบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้าไปทางใหม่แล้วเพิ่นเห็นบ่ <laughs> แดงเต็มธงแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้หมู่มักคือเก่าแล้วเนาะบ่มักจั่งใดอยู่ไกลปานใดก็มักเด้คันหน้างามเนาะแม่นบ่ <laughs> ล่อคนแล้วค่ะ เขาแกจัดเลยนะ <laughs> ส่งงานพี่มาก็จึงทำงานค่ะสับเป็ดลาบไก่เนาะลาบงัวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไผสิมาก็มาเด้อ <laughs> มื้อนี้แกงไก่ มื้อนี้ได้แกงไก่คันหมู่มาหลายอย่างสังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้วเนาะ เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่บ่ค่ะพี่น้อง เต็มที่แล้วเนาะเต็มที่แล้วค่ะถ้าบ่ลงมือเกี่ยวถ้าล่อตะลดนี่คือสิบ่ได้เข้าดอกเต็มที่แล้วค่ะถ้าบ่ลงมือเกี่ยวถ้าล่อตะลดนี่คือสิบ่ได้เข้าดอกเป็ดลาบไก่เนาะลาบงัวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไผสิมาก็มาเด้อ <laughs> มื้อนี้แกงไก่ มื้อนี้ได้แกงไก่คันหมู่มาหลายอย่างเพิ่นบอกว่านัดมื้ออื่นเนาะ เพราะว่าการหาหมู่นี่หาเร็วกับบ่ได้เนาะค่ะเพราะมันก็ต้องติดนั่นติดนี่เนาะค่ะก็เลยนัดกันเป็นมื้ออื่นเนาะเต็มที่แล้วค่ะถ้าบ่ลงมือเกี่ยวถ้าล่อตะลดนี่คือสิบ่ได้เข้าดอกเสร็จเนาะแม่นบ่ บ่เสร็จมื้อนี้ก็ต้องเสร็จมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศ หน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> เสร็จเนาะแม่นบ่ บ่เสร็จมื้อนี้ก็ต้องเสร็จมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศ หน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> อยากกินลาบเป็ดก็จะได้ลาบค่ะ เนาะอยากกินลาบงัวก็จะได้ลาบต่อไป <laughs> เบิ่งเนี่ยเขาอย่าไล่ค่ะล่อรถเนาะล่อรถ รถบ่มาเขาก็ต้องล่อคนที่นี่คนเลยค่ะจัดการไปเลยเนาะเริ่มไปไผไปมั่นส่วนหลาย <laughs> เขาอย่าไล่ รถบ่มาคนมาค่ะเกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาน้อมเกี่ยวแล้วค่ะบอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะแกจัดเลยนะ <laughs> ส่งงานพี่มาก็จึงทำงานค่ะ รถบ่มาคนมาค่ะเกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาน้อมเกี่ยวแล้วค่ะบอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะสิลงเกี่ยวเขาค่ะส่งงานพี่มาจากสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มาค่ะเบิงทงหน้าค่ะอ่าบอกสิลงเกี่ยวเขาค่ะส่งงานพี่มาจากสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มาค่ะเบิงทงหน้าค่ะอ่าบอกมื้ออื่นคือสิได้หมู่หลายคนอยู่ดอกค่ะเนาะ อีกหามือข้างหน้าต้องสิลงเกี่ยวเขาค่ะส่งงานพี่มาจากสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มากค่ะ เบิ่งทงหน้าค่ะ อ่าบางเพิ่นบอกว่านัดมื้ออื่นเนาะ เพราะว่าการหาหมู่นี่หาเร็วกับบ่ได้เนาะค่ะเพราะมันก็ต้องติดนั่นติดนี่เนาะค่ะก็เลยนัดกันเป็นมื้ออื่นเนาะสามนาทีมีค่า <laughs> นัดไปหนาเรื่อยค่ะ นัดหนาบ่ได้เพราะว่าเขาเฮามันเต็มที่พ่อเกี่ยวแล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะเขาอย่าไล่เต็มที่อีหลีได้บ่ได้เว้าเนาะเขาแก่ รถบ่มาคนมาค่ะ เกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาน้อมเกี่ยวแล้วค่ะ บอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะมานำสองคนค่ะ บอกว่าหมู่สองคนกับเสือสีส้มค่ะ เข้ากันกับเขาสีแดงเลยนะ <laughs> เออ เกี่ยวล่อเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆขอแห้งหมูเนาะค่ะ มาขอแห้ง ผู้ใดจะเกี่ยวเขาซอยยายไล่มาเด้อ <laughs> อ่ามาเกี่ยวเขากินลาบกินลาบเป็ดก็จะได้ลาบค่ะ เนาะอยากกินลาบงัวก็จะได้ลาบต่อไป <laughs> เบิ่งเนี่ยเขายายไล่ค่ะล่อรถเนาะสังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้วเนาะ เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่บ่ค่ะพี่น้อง เต็มที่แล้วเนาะนัดไปหนาเรื่อยค่ะ นัดหนาบ่ได้เพราะว่าเขาเฮามันเต็มที่พ่อเกี่ยวแล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะเขาอย่าไล่เต็มที่อีหลีได้บ่ได้เว้าเนาะเขาแก่นัดไปหนาเรื่อยค่ะ นัดหนาบ่ได้เพราะว่าเขาเฮามันเต็มที่พ่อเกี่ยวแล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะเขาอย่าไล่เต็มที่อีหลีได้บ่ได้เว้าเนาะเขาแก่สังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้วเนาะ เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่บ่ค่ะพี่น้อง เต็มที่แล้วเนาะแล้วอนาคตเนาะบ่ได้แล้วมื้อนี้เนาะค่ะ อีกห้ามื้อคือสิแล้วอยู่ดอกเนาะ <laughs> รถรถบ่มามื้อนี้เอาแท้แล้วอะยายไร เป็ดลาบไก่เนาะลาบงัวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไผสิมาก็มาเด้อ <laughs> มื้อนี้แกงไก่ มื้อนี้ได้แกงไก่คันหมู่มาหลายอยากสิลงเกี่ยวข้าวค่ะส่งงานพี่มากจักสามนาทีเนาะ ขอเวลาสามนาที <laughs> ส่งงานพี่มากค่ะ เบิ่งทงหน้าค่ะ อ่า บอกว่าผู้ใดสิมาเกี่ยวข้าวซอยยายไล่ก็มาได้ค่ะ เนาะ <laughs> หากก็ได้ลงมาเนาะ ธรรมดาหน้าไก่บ้านเนาะ ฟังเด้อล่ะหน้าไก่บ้านไอ้ายบ่มักเพิ่นว่า <laughs> สังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแห้งคักแล้วเนาะ เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่บ่ค่ะพี่น้อง เต็มที่แล้วเนาะมานำสองคนค่ะ บอกว่าหมู่สองคนกับเสือสีส้มค่ะ เข้ากันกับเขาสีแดงเลยนะ <laughs> เออ เกี่ยวล่อเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเซ็ตเนาะแมันบ่ บ่เซ็ตมื้อนี้ก็ต้องเซ็ตมื้อหน้าค่ะ บอกว่าเอาบรรยากาศหน้าอยู่ไกลกับพี่น้องหาก็ได้ลง <laughs> มักคือเก่าแหละเนาะว่ามักเก่งใดอยู่ไกลปานใดก็มักได้คันหน้างามเนาะแม่นบ่ <laughs> ล่อคนแล้วค่ะ เขาเห็นบ่เขายายไล่เต็มที่แล้วค่ะมื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่ สิบ่แล้วอยู่บ่ อีกแค่หามือข้างหน้าเนาะ <laughs> มักคือเก่าแล้วเนาะว่ามักเก่งใดอยู่ไกลปานใดก็มักได้คันหน้างามเนาะแม่นบ่ <laughs> ล่อคนแล้วค่ะ เขา รถบ่มาคนมาค่ะ เกี่ยวแล้วเนาะค่ะยายไล่กับตาน้อมเกี่ยวแล้วค่ะ บอกว่ามื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่สองคนเนาะ <laughs> หากก็ได้ลงมาเนาะ ธรรมดาหน้าไก่บ้านเนาะ ฟังเด้อล่ะหน้าไก่บ้านไอ้บ่มักเพิ่นว่า <laughs> เห็นบ่เขายายไล่เต็มที่แล้วค่ะมื้อนี้ได้หมู่มานำอยู่ สิบ่แล้วอยู่บ่ อีกแค่หามือข้างหน้าเนาะ <laughs> อยากกินลาบเป็ดก็สิได้ลาบค่ะ เนาะอยากกินลาบงัวก็จะได้ลาบต่อไป